ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกับผมนาย Shorty Bluejova ครับนี่คือเกม MACROSS นั่นเองนะครับเป็นเกมแรกของ MACROSS ที่อยู่ในรูปแบบเกมมือถือนะครับชื่อเกมคือ Uta Macross Smartphone De Karuja นั่นเองนะครับไอ De Karuja เนี่ยเป็นคำพูดที่ยอดฮิตในอนิเมะเรื่องนี้นะครับเท่าที่เราเห็นเนี่ยก็จะเห็นว่ามีภาคล่าสุดใช่ไหมครับเดลต้านะครับมี Frontier มีภาคแรกแล้วก็มีภาคเซเว่นนะครับเข้าไปเล่นกันเลยก็แล้วกันนะครับ โอเคมาถึงกดด้านขวาครับปุ่มสีชมพูเป็นการยอมรับการข้อตกลงการเล่นเกมนั่นเองนะฮะ ก็เมื่อเข้ามานิดนึงก็มีการดาวน์โหลดนะครับแล้วก็อธิบายเรื่องราวเกี่ยวกับพวก proto culture นั่นเองนะครับ culture แหมพูดติดสำเนียงญี่ปุ่นไปหน่อยครับใครที่อ่านไม่ออกก็กดข้ามเลยก็ได้นะครับให้ไปดูอนิเมะก็ได้นะ นะมีตั้งหลายภาคนะครับ
プレイヤー。
มีเสียงภาคด้วยแต่ว่าไม่ได้ full voice นะครับพูดแค่นิดๆหน่อยๆ ใช้นักพากย์คนเดียวกับในอนิเมะเลย
なあ。
แล้วก็ทั้ง3คนนี้วาดเหมือนในอนิเมะเป๊ะเลยนะผม skip นะครับ กดปุ่มสีชมพู2ครั้งเลยนะฮะเกมนี้เป็นแนวดนตรีนะเพราะฉะนั้นการลงการเล่นเนี่ยก็จะเป็นแนวดนตรีเลยดูนะครับอันนี้ก็คือจะเป็น ให้เราลองกดดูว่าจังหวะไหนเนี่ยคุ้นชินกับมือเราที่สุดนะครับ มันก็จะมีการคำนวณมาว่า มันจะปรับระดับของเกมเนี่ยให้ตรงกับเรานะครับจริงๆช่างมันเถอะกด ไม่ต้องวัดมากหรอกเล่นไปเลยก็แล้วกันนะครับ สำหรับโน้ตของเกมนี้ก็มีการกดธรรมดากดคู่ เนี่ยกดธรรมดามีกดค้างด้วยเห็นป่ะแล้วก็มีกดคู่มีกดค้างมีกดแล้วลูดโอ้โหคือแบบว่าใช้พวกโปรแกรมช่วยเล่นนี่แทบจะไม่ได้เลยนะเนี่ยเพราะว่ามันมีเรื่องของการลูดเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยนะครับโอเคลองเล่นดูกันแล้วกันนะครับด้านหลังก็จะเห็นเป็นวาคิลี่ใช่ป่ะ VF เท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้ นะครับลองเล่นกันเลยครับ อ้าว เพลงนี้เป็นเพลงที่มีลิขสิทธิ์อยู่จริงด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะเบาเสียงเกมนิดนึงก็แล้วกันนะฮะเบาแป๊บนึงเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ ไม่ต้องฟังเสียงเพลงนะใครอยากฟังไปเปิดอนิเมะดูได้ <laughs> นะครับไม่ก็ซื้อซิงเกิลของเหล่าวาคิเล่ มาฟังนะครับ โอเคครับเสร็จไป1เพลงครับ <laughs> เป็นเพลง opening ของภาคเดลต้านะฮะ นั่นแหละครับก็จะมีเพลงของในมาคอสให้เราเล่นเป็นระยะระยะนะครับเพราะนั้นก็ใครที่ชอบซีรีส์นี้ชอบแนวดนตรีนี้น่าจะชอบนะครับมาถึงเปิดกระจับปองเลยครับเกมนี้มีการเปิดกระจับปองด้วยนะครับ โอเคเปิดเลยก็แล้วกันนะครับ ไม่รู้ว่าเกลือหรือเปล่านะครับเกมที่แล้วก็เกลือมาแล้วรอบนึง จัดไปได้อะไรเอ่ย โอ้โหได้อะไรวะกด skip เลยแล้วกันนะครับขี้เกียจดูเอฟเฟกต์อลังการเหลือเกินเป็นการ์ด4ดาวนะครับ ก็เป็นการ์ด scene เขาเรียกว่า scene กันแล้วกันนะครับ คือเป็นฉากที่มีอยู่จริงในอนิเมะนะครับ ก็สามารถมาเพิ่ม status ให้กับเราได้นะครับ โอเคนะฮะ ไปดูเมนูที่ 2 ตามที่เกมแนะนำนะครับ เมนูแรกเป็น Home นะ เมนูที่ 2 นี่คือเรื่องของการจัดการตัวละครครับ ก็คือมี Unit Setting การจัดทีมนะครับ นี่นะครับ ก็จะเห็นว่าเราสามารถจัดทีมได้ 3 คนด้วยกัน แต่ละคนติดการ์ด scene ได้ทั้งหมด 3 การ์ดนะครับ ไกลที่เราได้มาเมื่อกี้นั่นแหละ ผมเรียก scene นะฮะ จริงๆมันไม่ได้เรียก scene เห็นแล้วเห็นแล้ว มันเรียกว่า plate นะครับ เป็น plate นะครับ ถ้าได้ยินผมพูด plate หรือ scene ให้เข้าใจอันเดียวกันว่าเป็นการ์ดที่ไว้ติดให้กับตัวละครนั่นเองครับ อ้าว เริ่มอีกหนึ่งเพลงแล้วนะ ขอข้ามเลยนะครับ ผมเปิดแป๊บหนึ่งเพราะว่ามันมี gauge เห็นไหมครับ ดูด้านขวาบนนะครับ คือ gauge นี้ก็คือถ้าเกิดว่าเราเล่นดีๆเนี่ย มันจะมีเห็นไหมครับ เป็นลักษณะของวาคิรีของเราเนี่ยออกไปยิงใส่ศัตรู เพราะฉะนั้นเล่นให้ดีๆครับ พยายามกดให้ perfect ตลอดนะครับ แล้วเราจะทำลายยานของศัตรูได้ แล้วก็จะได้รับโบนัสด้วยนะครับ อ้าวกดผิดเวรกรรมทำลายได้ไหมได้นะครับ ไม่มีสมาธิดูฉากหลังเลย <laughs> หมดแต่ดูโน้ตนะฮะ และอีกอย่างหนึ่งคือนี่ครับ คือถ้าเกิดเราเล่นดีๆเนี่ย ก็จะมี cutscene โผล่มาข้างหลังด้วยเห็นป่ะ นั่นแหละ ตอนแรกว่าจะข้ามแล้ว ข้ามไม่ได้แล้วครับ เจออย่างนี้นะฮะ แล้วก็มันมี skill ด้วยนะจำ plate ที่เราติดมาเมื่อกี้ได้ใช่ไหมครับ นั่นแหละ plate มันจะมี skill เรากดตรงกลางนะครับ เป็นการ Active Skill เพื่อใช้ แล้วก็จะบวกโบนัสต่างๆ โอเคครับ ก็ประเมินกันหน่อยครับ ได้รางวัลอะไรยังไงบ้าง อันนี้เห็นบ้างมันบอกนะครับว่าพอเราเล่นไปเรื่อยๆ นี่คือค่า float นั่นเองนะครับ ก็คือในอนิเมะเรื่องนี้คือ float คือเอาไว้ใช้ในการ warp ไปยังที่อื่นใช่ปะนั่นแหละนะครับ แล้วก็จะเข้าสู่กระบวนการเข้า Valkyrie mode แล้วก็ยิงกับศัตรูนั่นเองนะครับ พยายามอย่า miss นะครับทำ combo ไปเรื่อยๆ เพื่อโจมตีศัตรูนั่นเองนะฮะ เหมือนที่ผมพูดเมื่อกี้นั่นแหละ <laughs> มันสรุปให้ฟังอีกทีนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาลองดูรางวัลหน่อย ส่วนรางวัลเกมนี้ก็จะคล้ายๆเกมอื่นนะก็คือมันจะดูจาก combo ดูจากคะแนน ดูจากอะไรอย่างเงี้ย ก็คือจะมีรางวัลหลายหลายหมวดด้วยกันนะครับ โอเคครับ แล้วก็มันถามชื่อครับ ห้ามเกิน10ตัวอักษรนะครับ10ตัวอักษรนะฮะ จัดไปนะครับ ห้ามเกินนะฮะ หลังจากนี้ก็จะให้เลือกนะครับ เป็น unit เริ่มต้นนะครับ เป็น center นั่นเองนะครับ ก็แล้วแต่เลยนะครับ อ้าว เดี๋ยว Fire Bomber ไปไหนวะ งานมาเลย ไม่มีภาคมาคอสเซเว่นครับ ผมจะเลือกบาซาร่าเลือกไม่ได้ <laughs> แหมเวรกรรมนะฮะก็อันนี้แล้วแต่เลยนะครับ งั้น ถ้าเทียบ 5 คน ไม่ใช่ 5 คน ถ้าเทียบ 3 ภาคนี้ ชอบใครที่สุด ลินมินเมก็แล้วกันนะฮะ จัดไปนะครับ ก็โอเคครับ เลือกลินมินเมนี่แหละ เป็น center นะครับ อายุน้อยกว่าผมอีก <laughs> เกิด 1988 <laughs> คนนี้นะ อายุน้อยกว่าผมนะ ก็คือในเรื่องมาคอสมันเป็นในนี่ไง มันเป็นเนื้อเรื่องของในอนาคตไงนะครับ แอนิเมะเรื่องนี้ก็ 35 ปีเข้าไปแล้วนะครับ อ๋อ นี่ 1993เหรอ อ๋อ ก็อ่อนกว่าผมเยอะนะ นั่นแหละครับก็เหล่านี้สังเกตนะครับว่ามินเมย์เมื่อกี้คนเมื่อกี้นะครับเป็น 3D เลยเวลาไปไลฟ์ก็จะขยับท่าทางตามเพลงนั้นจริงๆใครที่เคยดูอนิเมะเห็นตัวละครร้องเพลงไปแล้วก็เต้นท่านั้นไปอ่ะคือมันเป็นท่าเดียวกันเลยนะครับถ้าลองสังเกตดูนะเป็นท่าเดียวกันเด๊ะๆเลยนะครับ โอเคแล้วเมื่อกี้เราก็ได้รับอาวาคิลี่มานะครับ โอเคครับก็ได้รับรางวัล login แล้วนะครับน่าจะจบช่วงการสอนแล้วแต่ว่าระบบเกมนี้ก็มีค่อนข้างเยอะนะครับ อ่ะไปดูกันเลยครับหลังจากที่จบการสอนแล้วควรทำอะไรดีนะฮะรับรางวัลกันหน่อยดีไหมมีไหมมาแล้วครับตรงนี้นะครับ present นะครับนี่ตรงนี้ เมื่อกี้มันข่าวสารนะครับมันมาบังนะครับอันนี้นะครับ เป็น ของขวัญนะครับเอ้ามันยังไม่ให้ไปเว้ยมันให้ไปดูภารกิจก่อนนะครับ mission นะครับ ก็ทำภารกิจตามที่กำหนดก็ได้รับรางวัลไปนี่มีได้เป็นชงเป็นชุดด้วยนะฮะ เพราะนั้นหนึ่งตัวละครจะมีหลายชุดด้วยนะครับ สำเร็จบ้างสักอันนึงยังไม่สำเร็จสักอันเลยคือเล่นไปเรื่อยๆครับอันนี้ส่วนอันนี้คือเป็น daily ประจำวันนะครับให้ไปแข่งร้อง3ครั้งให้ไปกด Active Skill 3 ครั้งอะไรเงี้ยคือเล่นเล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ผ่านเองนะครับไม่ใช่อะไรสำคัญมากนะครับเดี๋ยวกลับไปที่หน้า home ก่อน เราไปรับของขวัญกันก่อนนะครับpresent นะครับ ดูที่แจกอะไรบ้างนะครับกดตัวนี้เพื่อรับทั้งหมดเลยนะครับ โอเคก็ได้เงินมา 1,000 แล้วก็ได้เงิน cash อีก100นะฮะเดี๋ยวเราไปดูกายปองแล้วกันอ้าวได้การ์ดด้วยนะครับ เป็นการ์ดของเฟรย่านั่นเองนะครับไปดูกายปองก่อนนะครับเมนูนี้นะกายปอง นี่นะอันนี้นะครับเปิดได้ไหมเปิดยังไม่ได้ครับใช้300 cash นะครับ ก็คือแนะนำให้มาเปิดอันนี้ก่อนการันตี4ดาว1ใบแน่นอนนะครับเป็นเดบิวต์กาจะปองนะครับเปิดได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะฮะ ส่วนไอเดคาจ้าไอกาจะปองนี่ก็เป็นแพ็กเกจทั่วไปนะครับ service กาจะปองนะครับอันนี้คืออาจจะแถมนะครับตามช่วงเวลาตามที่กำหนดนี้นะครับวันละ3ครั้งนะครับตามเวลาที่กำหนดนะครับแจกฟรีครับอันนี้ เพราะนั้นก็ต้องไปเล่นนะเก็บเพชรก่อนนะครับเพราะนั้นก็เนื่องจากมันแจกไม่เยอะไงโอ้ยเดี๋ยววาจูล่านี่หว่าอ้าวเดี๋ยวได้ VF 25ด้วยนี่ของอัลโต้นี่หว่านะครับ โชคดีเหมือนกันนะครับได้การ์ดวาจูล่าไม่พอได้ VF 25ของอัลโต้มาด้วยนะครับ โอเคนะฮะกลับไปที่ home ก่อนกันแล้วกันนะฮะ มีอะไรบ้างที่น่าสนใจนะฮะก็เอาทีละเมนูเลยนะครับไอ้นี่ social network อันนี้ข่าวสารอันนี้ของขวัญไปแล้วเนาะอันนี้เป็นระบบเพื่อนนะครับคลิกเข้าไปดูดิ ต้องมีเพื่อนด้วยเหรอวะเกมนี้ ฮะเหมือนเกมอื่นเลย เรามีเพื่อนอะไรบ้างส่งไปหาเพื่อนเพื่อนส่งมาอะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนเกมญี่ปุ่นทั่วไปอ่ะสุดท้ายเป็นหาเพื่อน นะครับ ก็กรอก ID ตรงนี้นะครับ อันนี้คือ ID เราก็เอา ID เราไปแลกกับเพื่อนแล้วกัน เพื่อนเป็น ID ไหนก็มากรอกข้างล่าง แล้วกดปุ่มสีชมพูนะครับ เพื่อทำการส่งคำขอไปหาเพื่อนนะครับ แล้วอย่าลืมให้เพื่อนมากดรับด้วยนะครับ นั่นแหละ แล้วมันก็จะเป็นเพื่อนกันได้นะฮะ ก่อนไปดูด้านล่างเพิ่งเห็นอันนี้ครับ เป็นการตกแต่ง makeup ด้วยนะครับโหมินเมย์โคตรน่ารักเลยจริงๆก็มี 2 เมนูนะ ก็อันนี้ก็คือ มินเมย์เป็น center ไม่เห็นมีอะไรเลย แล้วก็อันนี้อันเดียวกับเมนูที่2อันเมื่อกี้คือการเปลี่ยนเสื้อผ้านะครับ เนื่องจากไม่มีเสื้อผ้าให้เปลี่ยนก็ได้แค่อันเดียว เอาเป็นว่ามีอะไรให้ทำก็ลองเข้ามาทำดูกันแล้วกันนะครับ กับหน้า home ก่อน โอเค หน้าแรกก็มีเท่านี้นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นแค่เหมือนกับบอก mission เฉยๆว่าควรทำอะไรนะครับ ก็รีบไปทำก่อนเป็น mission มือใหม่นะครับ ส่วนอันนี้ home ไปแล้วนะครับ อันนี้ เกี่ยวกับอื่นๆนะฮะ อันนี้เราจัดตี้ใหม่ก่อนแล้วกัน เมื่อกี้เราได้การมาเพิ่มนะครับ มี auto ด้วยอ่ะ <laughs> อยู่นี่นะฮะ อันนี้มันให้เลือกประเภทไม่สนใจกดโอเคเลย มันก็จะจัดที่ดีที่สุดให้กับเรานะครับ แต่เนื่องจากตอนนี้เรามีนักร้องคนเดียวเพราะนั้นก็ไม่สามารถที่จะ ตั้งตัวละครตัวที่2กับ3ได้ก็คือตั้งได้คนเดียว แล้วก็มาติดการ์ดติดอะไรให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็วาคิลี่นะครับ เมื่อกี้ผมได้ VF 25 มาด้วย ใช่ป่ะ ก็ถ้าจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนได้นะครับ มันก็จะออกมาตอนสู้นั่นแหละนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่เห็นมีอะไรนะ คืออันนี้มันคือปุ่มเปลี่ยนยานอะแต่คือเรามียานลำเดียวไง ก็ไม่รู้จะเปลี่ยนไปทำไมนะครับ ไม่เห็นมีเรื่องการอัปเกรดอะไรนะฮะ โอเคนะครับ อันนี้ก็จบไป ส่วนนี้เป็นepisode นะครับ ก็คือ เดี๋ยวเราต้องเนี่ย พอเราได้การ์ด scene มาเรื่อยๆเนี่ย มันก็จะ เปิดปลดล็อกนะครับ เนื้อเรื่องออกมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเราสะสมเจ้า episode ครบเนี่ย เราก็ได้รับพวก ยานลำใหม่ๆ หรือชุดใหม่ๆมาโอเค การ์ดที่เกี่ยวข้องนะฮะ ก็คือ เป็นการ์ดใบนี้ของเฟรย่านะครับ ซึ่งเป็นเรื่องของการอัพ status นะครับ อันนี้ไม่ต้องซีเรียสเลย เป็นการอัพ status นะครับ ยกเว้นอันล่างนี่คือเป็น episode คือทำให้ไอ้เจ้าใบเมื่อกี้มันสว่างขึ้นนะครับ เดี๋ยวดูดิ อัพใช้อะไรเนี่ย อ๋อ ใช้พวกอันนี้นะครับ คริสตัลพวกนี้ก็มันชื่อMelody Stone นะครับ ก็ได้จากการไปไลฟ์นั่นแหละนะครับ โอเค ก็อันนี้ก็คือเรียกได้ว่าเป็นการอัพ status นั่นเอง ยิ่งอัพไปเยอะๆนะครับ ก็จะทำให้ ไอใบประกาศอันเนี้ยมันเปิดมากขึ้นนั่นเองนะครับ นั่นแหละ แล้วลองดูใบนี้ดิ ใบนี้จะเปิดใบประกาศอันไหนวะ ก็คือเป็นใบเดียวกัน โอเค เพราะนั้นการที่เรามีเพจเยอะๆเนี่ย อย่าลืมมาอัปเกรดเพจด้วยนะครับ เพื่อที่จะให้ใบประกาศเนี้ยมันเต็ม เปิดมาเต็มเสร็จปั๊บ ก็จะได้รับของด้วยนะครับ ก็เรียกได้ว่าแปลกดี เพราะตอนนี้ผมก็มี 2 คนคือเฟรย่านะครับที่ผ่านการออดิชั่นแล้วใช่ป่ะ อยู่เป็นสมาชิกวงแล้ว แล้วก็ VF 25 ที่ผมยังไม่ได้เพราะอย่างนี้นั่นเอง ผมไม่ได้มาเป็นยาน แต่ผมมาได้มาเป็นการ์ดแบบนี้นะครับ ก็ต้องสะสม เจ้าอัพ status เจ้าพวกการ์ดพวกนี้ให้เยอะๆนะครับ เพื่อจะปลดล็อกนั่นเอง เรียกได้ว่าค่อนข้างแปลกเหมือนกันนะครับ เอาล่ะนะครับ ต่อมา Diva List ก็คือนักร้องนั่นเอง ตอนนี้ก็มีมินเมย์คนเดียวเนาะ คลิกเข้าไปก็ทำอะไรได้บ้างนะฮะ ก็คล้ายๆกับเมื่อกี้เลยนะ ก็คือพวกเปลี่ยนเสื้อผ้าพวกอะไรอย่างเงี้ย คือเรายังไม่มีไง ก็เลยทำอะไรไม่ได้นะครับ ออกมาเหมือนเดิมนะครับทำอะไรไม่ได้ครับ มีแค่คนเดียว ต่อไปอันนี้คือการอัปเกรดเจ้า plate ไง ถ้าเกิดว่าเราไม่เข้าไปใน ตรงไอใบประกาศอ่ะเราก็มาอัปเกรดตรงนี้ได้นะครับ ก็คือเป็น1เมนู แต่ว่าเข้าได้จากหลายที่นั่นเองนะครับ สรุปนะฮะเราก็ หาตัวละครให้ได้เยอะๆ ไปจัดทีมนะครับ แล้วก็อัปเกรดเจ้า plate เพื่อให้ episode มันเปิด แล้วก็ได้ของใหม่ๆมานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ไปดูเมนูด้านล่างต่อนะครับ เมนูที่ 3 อันนี้เป็น episode เนื้อเรื่อง คือเราจะต้องเลเวลถึงตามที่กำหนดก่อน เราถึงจะมาเล่นเพลงเหล่านี้ได้ ซึ่งก็จะเป็นการจำลอง สถานการณ์นะครับ อย่างเช่นตอนนี้ใครเคยดูภาค Frontier บ้างก็คือตอนที่ อัลโต้มันไปติดอยู่กับไอ้พวกชาวเซนทรันดีอ่ะนั่นแหละ แล้วก็รันกะมาร้องเพลงช่วยนะครับ ส่วนอันที่ 4 ที่ผมกดเข้ามาตรงกลางนะครับ อันนี้ก็คือเป็น free live อ่ะ ก็คือไม่ได้เกี่ยวกับอะไรก็สามารถที่จะ มาไลฟ์ได้นะครับ ก็ก่อนจะไลฟ์เนี่ยกดดาวน์โหลดด้วยนะครับ นี่ไง กดดาวน์โหลดด้วยนะครับ แล้วก็จะสามารถเข้าไปเล่นเพลงนั้นได้นะครับ โอ้ยนี่เพลงอะไรเนี่ย try again นะแหมอยากร้องจริงๆนะฮะ ก็มันก็แบ่งไปตามภาคเห็นไหม แต่ว่าเพลงยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ก็ต้องรออัปเดตกันไปเรื่อยๆ เอาเป็นว่าถ้ามี energy เหลืออะไรเหลือเนี่ยก็มาไลฟ์ซะเลเวลจะได้อัพหรือจะได้ไปลง พวกเนื้อเรื่องต่อได้นะครับ โอเคกาจะปองเราก็ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ mission ไปแล้วนะครับ เหลืออะไรอีกอันสุดท้ายเมนูนะครับ เมนูเกมนี้มีอะไรบ้างไปดูกัน โอ้โห เยอะว่ะ โปรไฟล์นะครับ ไอเทมที่เรามี ranking ของอีเวนต์ ก็คือเมื่อกี้ไงอีเวนต์ก็คือเพลงของ Fire Bomber ไปแข่งเรื่อยๆนะครับ อันนี้อะไรเอ่ย ไม่มั่นใจคลิกมาดูนะฮะ เป็นของครับ แต่เรายังไม่มี ไม่ใช่ของขอโทษ เป็น เรียกว่าอะไรนะ มันเป็นฉายา กว่าจะนึกออกฉายานะครับ ส่วนนี้เป็น option ของเกมนะครับ ปรับอะไรได้บ้างเอ่ย ปรับเสียง cutscene ก็คือใครกราฟิกไม่ดีอาจจะปิดได้นะครับ ก็คือพวก cutscene ที่มันมาสู้กันข้างหลังตอนที่เราเล่นอ่ะ อะไรอย่างงี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็การไลฟ์นะครับ จะเป็นแบบไหนเป็น 3D full เลยไหม เมื่อกี้ผม 3D Live ธรรมดานะครับ หรือเป็น 2D ก็ได้ เผื่อเครื่องใครไม่ไหวอะไรอย่างงี้นะครับ ส่วนนี้คือเป็น timing ในการจังหวะในการกดไม่ต้องสนใจมันนะครับ ปล่อยไว้อย่างนี้แหละ โอเคนะฮะ ก็จะมีราวๆนี้นะครับ ปรับทรงปรับเสียง สรุปไม่ต้องมาปรับหรอก <laughs> จริงๆ ไม่ต้องมาปรับหรอกไว้อย่างนี้แหละนะครับแล้วก็ไม่ค่อยมีอะไรสำคัญแล้วนะครับ มีที่สำคัญสำคัญอีกอันนึง แต่ยังไม่เปิดตอนนี้คือการสร้างรหัสนั่นเอง นะครับ ก็คงเหมือนเกมญี่ปุ่นทั่วไปแหละ เวลาเราจะย้ายไปเล่นเครื่องอื่นเราก็ต้องมาสร้างรหัสก่อนนะครับ สร้างเสร็จแล้วไปใส่ที่ไหน อ้าว ย้อนกลับไปที่หน้าจอหลักแป๊บหนึ่งครับ ถ้าเกิดเรามี ID อยู่แล้วนะครับ เวลาใส่ที่นี่ครับ ขวาบนยังไม่เปิดเช่นเดียวกัน ก็ต้องรอกันต่อไปนะครับ โอเค จบนะครับ สรุปก็น่าเล่นมากสำหรับคนที่ชอบซีรีส์มาคอสและดนตรี รอเล่นได้เลยนะครับสำหรับเกมนี้ Uta Macross Smartphone De Culture ครับสำหรับเกมนี้มีอะไรผิดพลาดไปขออภัยมา ณ ที่นี้ครับ ขอให้ทุกท่านโชคดี